สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูวิวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องการหาค่ากลางของข้อมูลที่แจกแจงความถี่เนาะ ค่ากลางของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ที่จะสอนนะคะ มีอยู่ 3 เรื่อง มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต มีมัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยม ชั่วโมงนี้เราจะมาที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนเนาะ อ่ะโอเค ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือค่ากลางหรือตัวแทนของข้อมูลที่ได้จากผลหาร ระหว่างผลรวมของข้อมูลกับจำนวนของข้อมูลทั้งหมดใช้สัญลักษณ์ x bar นะคะ ทีนี้สูตรของค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย มีอยู่ว่า x bar นะคะเท่ากับ sigma fx หารด้วย n อ่ะที่มาดู sigma fx ก็คือ ผลรวมของ ข้อมูล อ่ะทีนี้มาดูแต่ละตัวดูแยกก่อน f ในที่นี้ก็คือความถี่ของข้อมูลนะคะ ในตารางซึ่งมันจะมีช่องที่เขากำหนดมาให้เนาะ x ในที่นี้ก็คือจุดกึ่งกลางชั้น นะคะ แล้วก็ n ในที่ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมดเนาะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เขาเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยวิธีการทอนค่า ถามว่าเป็นวิธีลัดมันก็คือใช้สูตรเหมือนกันนี่แหละ สูตรก็ มีสูตรให้จำมันก็ต้องจำสูตรเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเลขมันจะน้อยลงนะคะ มันจะลดการใช้ตัวเลขนั่นเองอ่ะ วิธีนี้ก็คืออันดับแรกเขาบอกว่าให้เลือกจุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดกำหนดให้เป็น A เนาะ 2 ให้ d เท่ากับ 0 บนอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุด อันนี้คือ 1 ช่องที่เราสร้างเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้ d เท่ากับ-1 -2 ก็คือน้อยลงเรื่อยๆ บนอันตรภาคชั้นที่มีข้อมูลต่ำกว่า แล้วก็ถัดมาให้ d เท่ากับ 1 2 3 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ บนอันตรภาคชั้นที่มีข้อมูลสูงกว่า แล้วก็ 3 หาผลคูณของ f คูณ d นะคะ แล้วก็หาผลรวมของ fd ก็คือ sigma fd นั่นแหละ แล้วก็ข้อที่ 5 ให้ i คือความกว้างของอันตรภาคชั้น ข้อที่ 6 ก็คือใช้สูตรนี้ นั่นเอง เอาง่ายๆว่าสูตรที่ 2 ก็คือ x bar เท่ากับ a บวกด้วยวงเล็บ sigma fd หารด้วย n แล้วก็คูณด้วย i อ่ะเรามาดู โอเคนะคะ เราจะมาอยู่กันที่ตัวอย่างที่ 1 มา ตัวอย่างที่ 1 ของเราเขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากตารางแจกแจงความถี่ของอายุการใช้งานของหลอดไฟเนาะเขาให้อายุการใช้งานมานะคะเป็นชั่วโมง 100ถึง104 ชั่วโมง ความถี่นะคะก็คือ f แล้วก็มีช่องของจุดกึ่งกลางชั้น แล้วก็ช่องของที่เป็น f คูณ x ก็คือความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้น วิธีการหาจุดกึ่งกลางชั้นก็คือให้เอาช่องอายุการใช้งานเนาะ น้อยค่าที่น้อยที่สุดบวกค่าที่มากที่สุดแล้วก็หาร2นะคะ อันนี้อย่างชั้นที่ 1 ก็คือ 100 บวก 104 แล้วก็หาร 2 ชั้นที่ 2 ก็คือเอา 105 บวก 109 แล้วก็หาร 2 ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย 107 หรือบางคนนับเอาก็ได้นับนิ้วได้เห็นไหมเพราะว่าแต่ละชั้นความกว้างมันไม่เยอะ 110 ถึง 104 110 111 112 113 114ไหมมันความกว้างแค่ 5 เลขที่อยู่ตรงกลางก็คือจุดกึ่งกลางชั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ 112 อ่ะชั้นนี้ก็จะเป็น 115 116 117 118 119 เลขที่อยู่ตรงกลางก็คือจุดกึ่งกลางชั้นนี้เป็น 117 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ 122 127 แล้วก็ 132 แบบนี้ ถัดมาช่องสุดท้ายเป็นความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้น ก็คือเอาความถี่ของแต่ละชั้นคูณจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้น ฉะนั้นชั้นที่ 2 ก็คือ 22 คูณ 107 22 คูณ 107 เท่ากับ 2,354 ถัดมาก็คือ 85 คูณกับ 112 9,520 เนาะ ถัดมา 92 คูณกับ 117 1764 38 คูณ 12 38 คูณ 122 ครูพูดผิด 4,636 ถัดมาก็คือ 40 คูณ 127 เป็น 5,080 ถัดมา 13 คูณ 132 เท่ากับ 1,716 แล้วก็เอามันรวมกันลงมา รวมกันหมายความว่าเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยรวมกันก็จะได้ซิกมา FD ออกมา ซิกมา FD ก็จะเท่ากับ 1,020 บวกลงมาตั้งแต่ข้างบนเลย 2,354 บวก 9,520 บวก 1764 บวก 4,636 บวก 5,080 บวก 1,716 อ่ะ มันจะได้เป็น 35,090 ตัว 35,090 เราตรงนี้คือ sigma fd เอ้ย sigma fx ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ sigma fd คุณครูพูดผิดนะ อ่ะ ฉะนั้นตรงนี้ที่พอมาหาค่าเฉลี่ย x bar เท่ากับ sigma fx ก็คือเราคูณเราหาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผลรวมของความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้นเท่ากับ 35,090 หารด้วย n n ก็คือจำนวนความถี่ถูกไหมความถี่ก็คือตรงนี้นี่ค่ะ ที่เขาให้มาแล้ว n ตรงนี้คือ 300 ก็หารด้วย 300 เท่ากับคำตอบของเราได้เป็น 116 จุด มันเป็น 96667 ซ้ำ เพราะฉะนั้นครูใส่เป็น 97 ไปเลยเนาะ อ่ะ อันนี้คือวิธีที่ 1 กรณีของวิธีที่ 1 เห็นไหมสังเกตว่าเลขเยอะนะคะ เรื่องนี้เราใช้เครื่องคิดเลขได้นะ ใช้เครื่องคิดเลขกดไปเลย เพราะว่าเลขจะค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะวิธีการอะจะยาวเหมือนกันกับวิธีที่ 1 แต่เพียงแต่ว่าตัวเลขมันจะน้อยกว่า มันจะไม่แบบหลักหมื่นหลักอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ เวลาที่เราทำงานหรือว่าสอบ ครูไม่ได้ซีเรียสว่าบังคับใช้วิธีไหนนะ แล้วแต่หนูถนัด อ่ะทีนี้มาดูวิธีที่ 2 เขาบอกว่าขั้นตอนแรกอ่ะหาจุดกึ่งกลางชั้นก่อน จุดกึ่งกลางชั้นของวิธีที่ 2 เราก็เอาของข้อ 1 มานั่นแหละ เพราะว่ามันคือโจทย์ข้อเดียวกันนะ แต่เพียงแต่ว่าครูทำให้ดู 2 วิธีเฉยๆ อ่ะ ฉะนั้นจุดกึ่งกลางชั้นเราหาไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย 102 107 112 117 122 127 แล้วก็ 132 อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าจากสูตรเนี่ย จากสูตรลัดข้อที่ 2 เขาบอกว่าให้ดูที่ชั้นที่มีความถี่สูงสุด ความถี่สูงสุดก็คือตัวนี้ อันนี้คือความถี่สูงสุดถูกไหม ชั้นนี้มีความถี่สูงสุด จุดกึ่งกลางชั้นคือ 117 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นให้ 117 ตรงนี้เป็น A อันดับแรกเราได้ A แล้ว ถัดมาเขาบอกว่าให้ชั้นที่เป็น A เนี่ยมีค่า d เท่ากับ 0 ให้ชั้นที่เป็น A เนี่ยมีค่า d เท่ากับ 0 เห็นไหมที่เขาใส่ 0 มา ให้ชั้นนั้นเป็น 0 พอใส่ชั้นนั้นเป็น 0 เนี่ย แล้วชั้นที่เหลือใส่ยังไง ชั้นที่อยู่ด้านบนคือตัวเลขอายุการใช้งานที่ต่ำกว่าใช่ไหมคะ ลดลงไปเรื่อย เรียงไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ข้ามเลขนะคะ มันจะเรียงแบบลดลงไปเรื่อยๆ ชั้นที่สูงกว่าก็คือดูที่อายุการใช้งานเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็เป็น 1 2 3 แบบนี้ มันจะเรียงแบบนี้ สมมุติว่าไม่ใช่ตรงกลางเป็น0สมมุตินะ สมมติว่าชั้นนี้เป็น0ชั้นต่ำกว่าก็จะเป็น -1 -2 ชั้นสูงกว่าก็จะเป็น 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าชั้นที่เป็น0จะอยู่ตรงกลางพอดีแบบนี้นะ มันแล้วแต่ข้อนะคะ อันนี้ก็ -1 ใช่ไหม -2 -3 1 2 3โอเค ถัดมา F คูณ D F คูณ D ก็คือเอาช่องความถี่คูณกับช่องที่เป็น D ฉะนั้นชั้นแรกก็คือ 10 คูณกับ -3 เท่ากับ -30 ถัดมา 22 คูณกับ -2 เท่ากับ -44 ถัดมา 85 คูณกับ -1 เท่ากับ -85 ชั้นนี้ 92 คูณ 0 เท่ากับ 0 อันนี้ 38 คูณ 1 เท่ากับ 38 40 คูณ 2 เท่ากับ 80 นี้ 13 คูณ 3 เท่ากับ 39แล้วก็เอามันบวกกันหมดเลย เอาบวกกันก็คือเอาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เอาตรงเนี้ยที่เราเท่ากับเท่ากับเนี่ยมาบวกกันให้หมด ครูไล่จากข้างล่างขึ้นไปนะ 39 บวก 80 บวก 38 ลบ 85 ลบ 44 ลบ 30 เท่ากับ ได้ลบ 2 ลบ 2 ตัวนี้คือซิกมา FD ของเรา เราก็จะมาแทนในสูตร ทีนี้แทนในสูตร A ของเราเราวงไว้แล้วคือ 117 ถูกไหม บวกด้วยวงเล็บซิกมา FD ก็คือลบ 2 หารด้วย n n เราคือเท่าไหร่นี่ค่ะ n ก็คือ 300 เนาะ แล้วก็คูณด้วย i i คืออะไรนะ i คือความกว้างใช่ไหม i คือความกว้างของอนุภาคชั้น เราดูความกว้าง 100 101 102 103 104 กว้างเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 กว้าง 5 ก็คือคูณ 5 หรือ อ้าวครูดูชั้นอื่นได้ไหมได้ดูชั้นอื่นดูชั้นนี้ก็ได้อ่ะ125ถึง129 125 126 127 128 129 1 2 3 4 5เห็นไหมทุกชั้นกว้างเท่ากันหมดคือกว้าง5เราก็คูณ5แต่ถ้าความกว้างมันเป็น10ก็คือคูณ10แค่นั้นขึ้นอยู่กับว่าความกว้างของแต่ละชั้นเท่าไหร่ถัดมา เราก็มาจัดการบวกลบคูณหารให้มันเรียบร้อย อันดับแรก ทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทำตรงนี้นะเนี่ย หารแล้วก็คูณให้เรียบร้อยลบ2หาร ด้วย300แล้วก็คูณ5มันได้ ของครูต่อทั้งด้านข้างแล้วกันเนาะ117บวกกับวงเล็บมันได้ลบ 0.033 ซ้ำเพราะฉะนั้นครูใส่ 0.03 นะเอาทศนิยม2ตำแหน่งพอ ก็จะได้เท่ากับ แบ่งแบบนี้ดีกว่าอันนี้ขีดออก ก็จะได้เท่ากับเอา117ลบ 0.03 เท่ากับ 116.97 เห็นไหม ตอบเหมือนกันเลยเห็นไหมกับวิธีที่1แต่ว่าวิธีที่2เนี่ยคือเลขมันจะน้อยกว่าเห็นไหมคะแต่ว่าคำตอบมันจะเท่ากัน คำตอบมันจะเท่ากันกับวิธีที่1เลยแต่ตัวเลขจะน้อยกว่าแต่ความยุ่งยากก็คือมันหาค่อนข้างเยอะคือหมายความว่าแล้วแต่ว่าหนูจะถนัดวิธีไหนนั่นเอง มาต่อกันที่ตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2บอกว่าในการสำรวจรายได้ต่อสัปดาห์ของ100ครอบครัวแสดงข้อมูล โดยตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้รายได้ต่อสัปดาห์ 1,001 ถึง 2,000 บาท 18 ครอบครัว 2,001 ถึง 3,017 ครอบครัวนะคะโอเคใดๆแล้วจำนวนครอบครัวในที่นี้เขาบอกว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ100ครอบครัวใช่ไหมเพราะฉะนั้น n ของเราตัวนี้เป็น100หรือถ้าไม่ชัวร์เอาพวกนี้ บวกกันก่อนก็ได้เนาะบวกกันมันก็จะได้100ครอบครัวนั่นเองนะคะจุดกึ่งกลางชั้นให้เอา ที่เราบอกก็คือค่าต่ำสุดใช่ไหมของชั้น บวกกับค่าสูงสุดของชั้นแล้วก็หาร2นะคะอันนี้กรณีนี้คือ มันเยอะเราไม่สามารถนับมือได้เพราะว่ามันเป็นหลักพันเนาะเพราะฉะนั้น ก็วิธีการก็คือชั้นที่2ชั้นที่1เขาบวกมาให้แล้วชั้นที่2ก็คือ 2,001 บวกกับ 3,000 แล้วก็หาร 2 2,001 บวก 3,000 หาร 2 เท่ากับอันนี้ก็จะเป็น 2,500.5 โอเค เราจะทำแบบนี้ทุกชั้นเนาะ 3,001 บวก 4,000 หาร 2 อันนี้ก็จะเป็น 3,500.5 4,001 บวก 5,000 หาร 2 4,500.5 ถัดมา 5,001 บวก 6,000 หาร 2 ก็เป็น 5,500.5 แล้วก็สุดท้าย 6,001 บวก 7,000 หาร 2 ก็จะเป็น 6,500.5 โอเค ทีนี้ เอาความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้น ชั้นที่ 1 เขาคูณมาให้แล้ว ชั้นที่ 2 17 ชั้นนี้ก็จะเป็น 17 คูณ 2,500.5 เท่ากับ 42,508.5 โอเค ชั้นที่ 3 ก็ 25 คูณ 3,500.5 เท่ากับ 87,512.5 ชั้นที่ 4 4,005.5 คูณ 10 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 45,005 ถัดมา 20 คูณ 5,500.5 110,000 110,010 ถัดมา 6,500.5 คูณ 10 ก็เป็น 65,005 โอเค แล้วก็เหมือนเดิมบวกกัน เอาทุกชั้นบวกกัน 27009 บวก 42508.5 บวก 87512.5 บวก 45005 บวก 110010 บวก 65005 ทั้งหมดได้ 377,050 ตัวนี้ก็คือซิกมา fx ของเรา โอเค มันก็จะได้ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย x bar เท่ากับซิกมา fx ก็คือ 377,050 หารด้วย 100 100 ครัวเรือนนะ n เราเท่ากับ 100 ตัวนี้นะคะ เท่ากับ 3,770.5 เนี่ยค่ะ เห็นไหมดูวิธีที่ 1 คือเลขมันหลักแสน โอกาสผิดพลาดมันค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่า เนี่ย เห็นไหมถ้าเป็นวิธีที่ 1 คือสูตรอะมันง่ายมันหารกันง่าย แต่เพียงแต่ว่าคือตัวเลขมันเยอะเท่านั้นแหละเราต้องแม่นนะคะมาดูที่วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 จุดกึ่งกลางชั้น เอาของข้างบนมาเขียนเลย 1,500.5 พวกนี้นะคะ เนี่ยนะ เอาจุดกึ่งกลางชั้นมาเขียนนะคะ 1,500.5 2,500.5 พวกนี้มาเขียนได้เลยนะ เราหาจุดกึ่งกลางชั้นไว้แล้ว เราไม่ต้องหาใหม่ อันนี้คือวิธีที่ 2 นะ 1,500.5 2,500.5 3,500.5 4,500.5 5,500.5 แล้วก็ 6,500.5 โอเค จำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราพูด เขาบอกว่าให้ดูความถี่ชั้นที่มีความถี่สูงสุด ชั้นที่มีความถี่สูงสุดคือชั้นนี้ถูกไหม คือความถี่ 25 ใช่ไหมคะ ให้จุดกึ่งกลางชั้นนั้นเป็น A ให้จุดกึ่งกลางของชั้นนั้นเป็น A A เราคือ 3,500.5 ทีนี้แล้วก็ให้ชั้นที่เป็น A มีค่า D เป็น 0 เห็นไหมเนี่ยนะ มีค่า D เป็น 0 ฉะนั้นชั้นที่ต่ำกว่าก็คือลดลงใช่ไหมคะ ลบ 1 ลบ 2 ชั้นที่สูงกว่าก็เป็น 1 2 3 โอเค ถัดมาเอาช่องที่เป็นความถี่คูณกับ D อันนี้ก็ 18 คูณกับลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ ลบ 36 อย่าลืมมันมีเครื่องหมายลบนะ 17 คูณกับลบ 1 เท่ากับลบ 17 25 คูณ 0 เท่ากับ 0 10 คูณ 1 เท่ากับ 10 20 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ 40 แล้วก็ 10 คูณ 3 เท่ากับ 30 แล้วก็เอามันมาบวกกัน เอาบวกกันหมายความว่า เนี่ย ลบ 36 ลบ 17 บวก 0 บวก 10 บวก 40 บวก 30 เท่ากับ 27 อันนี้ได้ 27 27 ที่ได้ก็คือ ซิกมา FD เนาะ เมื่อกี้จำนวนครัวเรือนเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ 100 ครอบครัวใช่ไหม อันนี้ n เราก็เป็น 100 ไปเลย ตรงนี้นะคะ โอเค ถัดมา A มาแทนในสูตรกัน A ของเรา นี้ขออนุญาตลบออก แล้วเราพื้นที่เรา ใช้พื้นที่เยอะ A ของเราคือ 3,500.5 คูณ ไม่ใช่คูณ บวกกับวงเล็บ ซิกมา FD ก็คือ 27 หารด้วย n n ก็คือ 100 แล้วก็คูณ i ทีนี้มาดู i ความกว้างของอันตรภาคชั้น หลายคนจะแบบ โอ้โห แล้วนับยังไงอะครู เอา 2,000 ลบ 1,001 อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะคะ ถ้าหนู วิธีการ ถ้าคือความกว้างมันเยอะขนาดเนี้ย เรานับไม่ได้ถูกไหม เวลาเรานับเราก็ต้องนับไล่ไปตั้งแต่ 1,001 1,002 1,003 1,004 เลขมันเยอะมาก วิธีการให้เอา 2,000 ของชั้นที่ 1 นะ ลบ 1,000 บางคนว่า เอ้า มันเป็น 1,001 ทำไมครูลบ 1,000 ที่ลบ 1,000 เพราะว่าเวลาเรานับ เรานับ 1,001 ขึ้นไปใช่ไหม เรานับตั้งแต่ 1,001 ไปจนถึง 2,000 ฉะนั้นแปลว่าเรารวม 1,001 เรารวมเลขตัว 1,001 เข้าไปด้วย ฉะนั้นถ้าเราจะลบเลข เราจะต้องเอา 2,000 ลบ 1,000 ก็จะได้เท่าไหร่คะ 1,000 แปลว่า 1,000 ตัวนี้คือความกว้างของเรา ความกว้างของ อันตรภาคชั้น หรือชั้นที่ 2 เวลาลบก็คือเอา 3,000 ลบ 2,000 ไม่ใช่ลบ 2,001 ถูกไหม ชั้นที่ 3 ก็คือ 4,000 ลบ 3,000 ก็ได้ 1,000 ฉะนั้นข้อนี้ความกว้างของเราก็คือ 1,000 แบบนี้ถัดมา เรามาบวกลบคูณหารเลขกัน 3,500.5 ตัวนี้คือเอาไว้บวกทีหลังสุดเลยนะคะ เราต้องทำเอา 27 หาร 100 แล้วก็คูณ 1,000 ให้เรียบร้อย อันนี้ตัดได้นะเนี่ย27 หาร 100 คูณ 1,000 ได้เท่ากับ 270 ก็จะได้เป็น บวกกับ 3,500.5 เท่ากับ 3,770.5 บาท ไหนดูซิมันเท่ากันกับวิธีที่ 1 ไหม นี่ไงเห็นไหมเท่ากันเลย 3,770.5 บาท แต่วิธีที่ 1 ทำไมคะ เลขเรามันหลายแสนเลยถูกไหม แต่วิธีที่ 2 เนี่ยเลขเรามันจะน้อย แต่มัน จะสำหรับคนที่ นับความกว้างของอันตรภาคชั้น หรือดูความกว้างของอันตรภาคชั้นยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่คล่อง มันก็จะ ลำบากหรือมันจะยากสำหรับคนที่ยังนับไม่คล่องเนาะเราก็จะต้องค่อยๆฝึกไปนะคะ สำหรับคนที่ถ้ามองว่ากดเครื่องคิดเลขง่ายก็คือใช้วิธีที่ 1 เพราะว่าวิธีที่ 1 ค่อนข้างง่ายกว่า มันจะดูง่ายเห็นไหมจุดกึ่งกลางชั้นเราหาเป็นแล้ว เราก็แค่เอาความถี่คูณจุดกึ่งกลางชั้นแค่นั้นเอง เนาะอ่ะโอเค